ค่ะ หลังจากที่ว่าเฮากรีดไปได้ประมาณเกือบอ่า ชั่วโมงนะคะ เกือบชั่วโมงสองไอ้ชั่วไอ้ชั่วโมงกว่าๆเฮาก็มาติดตามว่า น้ำยางที่เฮา กรีดไปนี่มันสิได้หลายประมาณส่ำใดนะคะตัวนี้ก็คือ เฮากรีดไปได้แล้วประมาณชั่วโมงเกือบสองแล้วค่ะน้ำยางก็ยังไหลปกติอยู่ค่ะยังบ่ทันละว่าไหลซ่า นะคะ น้ำยางที่ว่าอยู่ในถ้วยยางก็คือประมาณกายครึ่งมาแล้วค่ะตัวนี้ เนาะค่ะ กายครึ่งมาแล้วแล้ว ประมาณอีกจัก สองชั่วโมงกว่าๆนะคะ น้ำยางก็ค่อยสิซาลงหน้ายางนี่จะแห้งค่ะ หน้ายางตรงที่ว่า เฮากรีดเนี่ยมันจะค่อยแห้งลงแห้งลงก็คือสิบ่ค่อยไหลอาบหน้า ตัวนี้มันเฮ็ดให้เปลือกนิ่มค่ะ เพราะว่าเฮาสีดโสมแดงอาทิตย์หนึ่งเฮาสิกรีดสีดอยู่สองครั้งหรือว่าผู้ลางคนก็ครั้งหนึ่งนะคะ แต่อยู่สวนยางนี่ก็คือฉีดอาทิตย์หนึ่ง สองครั้ง นะคะ เพราะว่ามันสิได้น้ำหนักดี เวลาเฮาไปขึ้นตาชั่งนี่มันจะผิดแตกต่างกับกับสวนอื่นว่า น้ำหนักมันสิแตกต่างกันหลายเติบนะคะประมาณอยู่สามหรือสี่ร้อยกว่ากิโล ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ บริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กค่ะ ที่เพิ่นผลิตอาอาหารชูกำลังพืชโสมแดง รู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี ถ้าผู้ใดสนใจเนาะค่ะเกษตรกรผู้ใดที่สนใจอยากได้โสมแดงไปใส่นะคะ อยากได้โสมแดงไปใช้ฉีดพ่นนะคะฉีดพ่นสวนยางนะคะตรงนี้ก็คือเป็นสถานที่สวนยางนะคะ ประมาณสวนยางสวนนี้ประมาณอยู่สามพัน หกร้อยสี่สิบกว่าต้นนะคะ ใส่โสมแดงมาแล้วประมาณปีที่ห้า ได้ผลผลิตก็คือปุ๋ยเคมีบ่เคยได้ใส่ค่ะ ตอนหน้าฝนจะสีดโสมแดงลงใส่เหงา ของต้นยางกับ พื้นดิน แต่ว่าช่วงหน้าแล้งช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวจังสินะคะ คือเฮาฉีดใส่ หน้ายางกับลำต้นโดยเฉพาะ กรีดได้ตลอดปีเลยค่ะตัวนี้ นะคะ ชัดเจนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นหยังเฮาต้องเอาไม้ค้ำเวลาว่ายางมันออกมาหลายๆล่ะ มันสิเฮ็ดให้ไอ้ตัว ลวดเท่านี้อ่อนนะคะเฮาใส่ไม้ค้ำ นะคะ เนาะค่ะเนาะเกษตรกรผู้ใดสนใจนะคะติดต่อได้ที่ศูนย์ หก สาม หก สอง สี่ สาม หนึ่ง สอง แปด ค่ะ